สวัสดีครับ มาพ้อผมแล้วครับมื้อนี้อ้ายตั้มคำใหญ่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินขาลายแต่ว่าบ่ได้กินดิบเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กินสุกบ่สุกปานใดครับสะดุ้งจักหน่อยพี่ มามาครับมาแซ่บๆนำกัน
ปะโถ
เอ้าน้องน้องแพทก็มาครับนี่น้องแพทก็มามื้อนี้
อิหยัง กินกะบ่ห่วงแน่เนาะ
<laughs> มามาน้องแพทมามามา
บ้า โถเนื้อขาลายคือเป็นตาแซ่บแท้อ้าย
มึงดูพี่น่ะเป็นตาแซ่บหลาย
บ้าโถอยากกินน้ำเด้เนาะอืม
โอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ยสุดยอดเลยแน่นั่นอ้าย
มา
โอ้ยน่าเป็นตาแซ่บแท้โอ้
อืม
ย อืมแซ่บบ่อ้าย
ครับเหรอ
ว่ายกก่อนไหมอ้ายยกก่อนยกก่อนเออ
เนาะ อืม
ป้าดถูกมาเด้อพี่น้องเอ้ยมาใส่น้ำกันพี่น้องจ๋า ป้าดถูกมาสนิทแล้วพี่น้อง อ่าให้อ้ายเพิ่นกินตัวเดี๋ยวไปกลืนน้ำลายน้ำหลังเนาะจ้ะพี่น้องไปก่อนสวัสดีจ้า
โอ้น้องนุ่งก็มา มาเข้ากล้องนำครับ มื้อนี้ก็มาบ้านเราล่ะครับมาบ้านแพตตี้ล่ะครับ ป๊าดโธ่ กินแต่ดิบมื้อนี้มากินสุกก็ เข้าท่าจักไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย เนื้อสดดีขนาด อากาศ ก็สิร้อนเอาจักหน่อยเด้อพี่น้องช่วงนี้เห็ดออกครับ ตอนนี้คือตอนใหญ่ครับ ช่วงนี้เห็ดกำลังออก มื้อนี้ก็มาเลิกงานมาค่ำครับมื้อนี้ เลิกงานมาก็ฟ้าวมาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย งานก็บ่ได้หยุดนำเพิ่น เอาพริกใส่นำจักคำก่อนนะ คือฮ้อนแท้บัดนี้ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆจักหน่อยครับ ยอดบักกอกนี่ก็เข้ากันขนาดเด้อพี่น้องอะ ขาดบ่ได้เด้อ อืม ฮ้อนเลยเด้อพี่น้อง อิ่มแล้วครับมัน แซ่บหลาย เนื้อขาลายลวกกับแจ่วขมๆกับผัก ฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อเพจอ้ายตั้มคำใหญ่ครับ ทั้งสองเพจครับ อีกเพจหนึ่งสิเป็นอ้ายตั้มคำใหญ่แฟนเพจเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ